ซึ้งใจเจ้า ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว พี่กลับมาตามสัญญา แต่เจ้าไม่
สวัสดีเจ้าปากับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะเจ้าในวันเสาร์ที่สิบห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะเจ้าวันนี้น้องเจ้าจัดรายการคนเดียวนะเจ้าอ้าวมีผู้มีผู้ร่วมรายการคนใหม่นะเจ้าหัวหน้ายุทธภูมิติดราชการเนาะเจ้า อ่า เดี๋ยวเรามีผู้ร่วมรายการคนใหม่นะเจ้าเปิ้นจื่อปี่สุภาพรเข็มทอง เปิ้นจะมาอู้จากันในส่วนของเรื่องการพูดจาหาทางออกประเทศไทยนะเจ้าเมื่อปี้สุภาพรได้ทักทายท่านผู้ฟังก่อนเจ้า
เจ้าสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะเจ้า
เจ้าปีสุภาพรนะเจ้าเปิ้นเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะเจ้าอยู่ในส่วนของกลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาชุมชนนะเจ้าก่อนอื่นวันนี้เรามาอู้ถึงกิจกรรมของ พัฒนาชุมชนในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะเจ้า ในวันจันทร์ที่สิบแล้วก็วันอังคารที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะเจ้าณห้องพุทธานโรงแรมพะเยาเกตเวย์อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเฮาก็ได้มีการจัดอบรมนะเจ้าโครงการพัฒนาผู้ประกอบการตามพระราชดำริเพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้แก่ผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการโอท็อปนะเจ้าจำนวนเจ็ดสิบสามกลุ่มรวมสองร้อยคนนะเจ้า ซึ่ง โครงการเนี่ยเปิ่นให้ความรู้ในเรื่องของการออกแบบและก่อการบรรจุบรรจุภัณฑ์นะเจ้าโดยพิธีเปิดเปิดโดยนายชูชาติกีฬาแปงนะเจ้าผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้า ภายใต้ความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยากับสมาคมการพิมพ์ไทยศูนย์บริการวิชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมนะเจ้าสสวหรือว่า เอส เอ็ม อี นะเจ้าและก็รวมถึงสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะเจ้าเดี๋ยวเราลองไปฟังนะเจ้าเสียงของ อ่า ท่านพรชัยรัตนชัยกานนท์นะเจ้าท่านนายกสมาคมการพิมพ์ไทยพูดถึงโครงการนี้แล้วก็ต่อด้วยคลิปเสียงของนางณัฐิยาพรศรีสุบรรณนะเจ้าพัฒนาการจังหวัดพะเยา แล้วก็ต่อด้วยท่านอาจารย์มายุรีภาคลำเจียกนะเจ้าซึ่งเป็นเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ ในโครงการนี้นะเจ้าแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเสียงของนายชูชาติกีฬาแปงนะเจ้าผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาอู้ถึงโครงการตีได้ฝึกอบรมไปนะเจ้าเชิญไปฟังเสียงเลยเจ้า
ครับ เนื่องจากว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการต่อเนื่องมาจาก เมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นการต่อเนื่องจากโครงการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการนะครับและในปีนี้เนี่ยเราก็ได้รับงบประมาณมาจากทางสสวนะครับโดยผ่านทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มอบหมายให้สมาคมการพิมพ์ไทยนะครับ มาจัดการสัมมนานะครับโดยเราใช้ชื่อโครงการว่าเป็นการพัฒนาผู้ประกอบการตามแนวพระราชดำรินะครับเพื่อที่จะพัฒนานะครับหรือต่อยอดจากครั้งที่แล้วนะครับในเรื่องของการตลาดนะครับแล้วก็การบรรจุภัณฑ์นะครับ เนื่องจากว่าใน ประเทศของประเทศเราเนี่ยนะครับตามแต่ละ จังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะมีสินค้านะครับ โอท็อป ที่มีคุณภาพดีนะครับแต่จะต้องมีการปรับปรุงทางด้านบรรจุภัณฑ์ นะฮะเพื่อไปแข่งขันกับตลาด ในอนาคตนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับเราก็จะมีการเปิด เอ อี ซี นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันกับเพื่อนบ้านเราทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยสินค้าที่ดีนะครับก็จะต้องมีการแต่งแต่งตัวให้สวยเพื่อไปการเป็นการแข่งขันนะครับและในครั้งนี้เนี่ย เราก็มี การสอนในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับให้แก่ผู้ประกอบการ ในขั้นพื้นฐานเพื่อ เอาไปใช้นะครับในอนาคตได้นะครับเช่นเราจะมีโมเดลเรื่องของคอมพิวเตอร์มาห้าสิบตัวนะครับเราจะสอนว่าการออกแบบเป็นยังไงแล้วก็ให้ผู้ประกอบการเนี่ยลงมือทำจริงเลยนะครับแล้วก็ตัด เป็นตัวอย่างขึ้นมาเลยว่าสินค้าทางด้านบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ยจุดเด่นอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็จะมีวิทยากร จากอาจารย์นะครับจากทางบางมดนะครับมาช่วยแล้วก็มาวิเคราะห์มาสอนในเรื่องของตรงนี้นะครับซึ่งหลังจากที่โครงการนี้เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วเนี่ย นะครับผู้ประกอบการก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในเรื่องของการออกแบบนะครับขั้นพื้นฐานนะครับ และในโครงการนี้เองแล้วเราก็มีการ รับการออกแบบให้กับผู้ประกอบการด้วยนะครับ โดยที่ จะมีตัวอย่างสินค้าให้เรานะครับแล้วเราก็จะนำไปออกแบบที่กรุงเทพโดยมีทีมงานการออกแบบนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเราก็จะนำต้นแบบนะครับมาส่งให้กับผู้ประกอบการเพื่อ เอามาลองนะครับใส่ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็นำสู่ท้องตลาดนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนของเราก็ได้มีการอบรมผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป ในเรื่องการพัฒนาแพคเกจจิ้งนะคะซึ่งวิทยากรเราก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ และก็มหาวิทยาลัยพะเยาของเราอะค่ะ ผู้ผลิตผู้ประกอบการที่มาอบรมในวันนี้ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม กลุ่มนะคะเจ็ดสิบสาม กลุ่มซึ่ง ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือทั้ง เจ็ดสิบสาม กลุ่มนะคะได้มีการพัฒนาแพคเกจจิ้งของเขาให้เป็นรูปแบบใหม่ตรงกับความต้องการของการของตลาดแล้วก็ถูกใจผู้บริโภคค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราได้มีอุปกรณ์ใหม่ๆมาให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการได้ทดลองใช้นะคะอย่างเช่น มินิสตูดิโอนะคะ ซึ่งอันเนี้ยทางผู้ประกอบการนะคะ เขาสามารถที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็ถ่ายรูปผลิตภัณฑ์เนี่ยเอาไปให้โรงพิมพ์สามารถพิมพ์บรรจุภัณฑ์ใหม่ของเขาได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะพรุ่งนี้นะคะก็จะมีคอมพิวเตอร์ ห้าสิบ ตัวนะคะมาให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการออกแบบนะคะ ซึ่งทางมจุฬาจุฬานะคะมจุฬาได้สนับสนุนงบประมาณในการอบรมในครั้งนี้ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทค่ะ คิดว่าผู้ผลิตผู้ประกอบการจังหวัดพะเยาเราจะมีความก้าวหน้าในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อก้าวสู่สากล
ค่ะที่อาจารย์มาวันนี้นะคะจะพูดเรื่องสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์เพื่อก้าวสู่ธุรกิจนะคะก็เป็นการต่อยอดจากคราวที่แล้วนะคะคราวที่แล้วจะให้ความรู้ถึงบรรจุภัณฑ์เป็นยังไงนะคะเราควรจะทำยังไงให้สินค้าขายได้แต่คราวนี้อาจารย์จะเน้นเลยว่าการจะก้าวสู่ธุรกิจนะคะเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้สินค้าเราเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะคะก็จะมีตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ให้ดูมากมายแล้วก็บอกว่าเมื่อพัฒนาแล้วเนี่ยทำยังไงเราต้องต่อเนื่องโดยเอากลยุทธ์การตลาดเนี่ยมาช่วยเสริมนะคะซึ่งคิดว่าผู้ประกอบการวันนี้เนี่ยก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมจากคราวที่แล้วนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการที่จะ ให้ข้อแนะนำบรรจุภัณฑ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะซึ่งผู้ประกอบการก็ได้เอาตัวอย่างผลิตภัณฑ์เนี่ยมาให้อาจารย์เนี่ยช่วยให้คำข้อแนะนำนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำหลังจากที่บรรยายเสร็จค่ะ
จังหวัดพะเยาต้องขอบคุณนะครับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมการพิมพ์ไทย ทางสำนักงาน ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี รวมทั้งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ ตามแนวพระราชดำริ ขึ้นที่จังหวัดพะเยาระหว่างวันที่ สิบ สิบเอ็ด มิถุนายนณโรงแรมเกตเวย์นะครับเพื่อที่จะได้ให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ได้ แนะนำ กลุ่มอาชีพผู้ประกอบการต่างๆรวมทั้งนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ เนื่องจากจังหวัดพะเยาของเรานั้นมีกลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์ต่างๆจำนวนมาก เพื่อที่จะให้โอกาสกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการต่างๆนั้นได้มีโอกาส ใน ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเองนะครับไปสู่ การตลาดนะครับเพื่อสามารถที่จะแข่งขัน ทางการตลาดได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื่องมาจากว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีอยู่ในจังหวัดพะเยาของเรานั้นมีอยู่มากมาย ซึ่งแต่เดิมนั้น ก็อาจจะได้ผลิตกันตามรูปแบบ ที่ตัวเอง หรือครอบครัว ได้ผลิตโดยใช้ภูมิปัญญาและอาจจะได้รับการพัฒนาในบางส่วนจากทางราชการที่ผ่านมาแต่เนื่องจากปัจจุบันการแข่งขันในด้านการตลาดในด้านเศรษฐกิจ มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงดังนั้น เราจำเป็นที่จะต้องได้คำนึงถึง ความต้องการของผู้บริโภคของตลาด ในเรื่องของความนิยมในเรื่องของรูปแบบ แพคเกจจิ้ง ในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นจะต้อง ได้มาตรฐาน ทั้งในด้านของชนิดสินค้าที่ต้อง มีคุณภาพเป็นที่ถูกใจเป็นที่ต้องการเป็นที่นิยมของตลาด ซึ่งจะนำมาซึ่งรายได้จากการจำหน่ายสิ่งนี้เป็น เรื่องที่ทาง จังหวัดพะเยาเรา พยายามที่จะได้พัฒนาส่งเสริมเพื่อที่จะให้พี่น้องผู้ประกอบการกลุ่มอาชีพต่างๆได้ได้รับโอกาสที่ดีแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในอาชีพมีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ
เจ้าก็เป็นโครงการดีๆแห่งโครงการหนึ่งนะเจ้าก็คาดว่า คงจะเห็นผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ใหม่ๆของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนะเจ้าต่อไปเป็นอู้ถึงโครงการที่ได้อู้ไปตะกี้นะเจ้าในเรื่องของการพูดจาหาทางออกประเทศไทยซึ่งตอนนี้ซึ่งเป็นโครงการที่ฮิตฮอต แห่งโครงการหนึ่งของทางรัฐบาลนะเจ้าซึ่งจังหวัดพะเยาเฮานะเจ้าในเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี่ก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญที่อู้มานี่นะเจ้า ความน่าสนใจมีอย่างพองเนี่ยเดี๋ยวฮื้อปีสุภาพรเป็นอู้ถึงโครงการนี้นะเจ้า
เจ้า สำหรับเอ่อในเดือนกรกฎาคมนี่นะเจ้าสำนักงานพัฒนาชุมชนนะเจ้าก็จะมีโครงการหนึ่งพูดจาหาทางออกประเทศไทยอีเนาะเพราะฉะนั้นอันท่านผู้ว่าเปิ่นอันเล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้เนาะซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลนโยบายที่ว่าเอ่อโครงการตัวนี้มันจะมีประโยชน์ต่อหมู่เฮาเจ้าพะเยาจะได้พ่องนะเจ้าเฮาจะจัดในวันที่หกกรกฎาคมนะเจ้าที่ห้องประชุมอำเภอเมืองพะเยามหามหาวิทยาลัยพะเยานะเจ้าซึ่งจะอันผู้เข้าร่วมนี่ก็คือประมาณหกร้อยคนนะเจ้า
เจ้า โอ้เยอะเหมือนกันนะเจ้า
เจ้า
เจ้า แล้วอยากจะถามปีสุเนี่ยว่าเอ๊ะเนี่ยอย่างประเทศไทยจะต้อง มีโครงการพูดจาหาทางออก ของอ่าทางออกประเทศไทยเนี่ยเพราะอะไรอย่างนะเจ้า
เจ้าก็วันนี้เนาะเอ่อในสังคมไทยเนี่ยเปิ้นบอกว่าบ้านเฮาเนี่ยบ่มีความสามัคคีกันเกิดความแตกแยกทางความคิดเกิดความแตกแยกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายแบ่งพวกกันซึ่งกันและกันซึ่งนำความสูญเสียมาต่อประเทศชาติแล้วก็ต่อสังคมไทยต่อตัวตัวบุคคลของหมู่เฮาเนาะตีจะทำให้อาจจะเสียทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตต่างๆเพราะฉะนั้นเปิดก็ตึงว่าเอ๊ะเนี่ยจะได้ให้ประเทศไทยบ้านเฮาเนี่ยมันมองไปข้างหน้าแล้วก็จะให้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเดินไปในทิศทิศทางไหนพ่องเปิ่นถึงมีโครงการตัวนี้ออกมาเนาะก็เลย ก็เลยเป็นนโยบายรัฐบาลที่เปิ้นเล็งเห็นความสำคัญที่จะสร้างความปรองดองให้หมู่เฮาเนาะ
อืม เจ้า เจ้าก็คงจะเป็น เดี๋ยวคงจะเห็นหน้าตามันในช่วง เดือนหน้านี่เนาะเจ้า
เจ้าเป็นวันที่หกกรกฎาคมนี่เจ้า
เจ้า อ่า นอกจาก ปิสุบันทึกกล่าวมาแล้วนะเจ้าเรายังมีคลิปเสียงสัมภาษณ์นะเจ้าของอ่าท่านผู้ว่านะเจ้าท่านชูชาติกีฬาแปลกีฬาแปงนะเจ้าเปิ่นได้อู้ถึงโครงการนี้นะเจ้าลองไปฟังคลิปเสียงเปิ่นเพราะต่อด้วยนะเจ้าอ่าทางด้านอาจารย์ จากมหาวิทยาลัยพะเยานะเจ้าท่านดอกเตอร์รัฐภูมิพรหมนะถ้าอ่านนามสกุลผิดก็สมาตัวนะเจ้าเปิ่นเป็นวิทยากรกระบวนการโครงการนี้นะเจ้าเชิญเลยเจ้า
จังหวัดพะเยาก็เป็น หนึ่งในเจ็ดสิบหกจังหวัด ของประเทศไทยนะครับที่ได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับ ได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลให้จัด เวที ประชาเสวนา หาทางออกประเทศไทยนะครับโดยใน ระดับของกระทรวงมหาดไทยนั้นได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนรับผิดชอบในภาพรวมของประเทศนะครับ แต่ละจังหวัดก็จะมีการจัดเวที เสวนา ประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการที่จะสร้างความเข้าใจความปรองดองสมานฉันท์ของผู้คนในทุกหมู่เหล่านะครับ ให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับ ซึ่งแต่ละจังหวัดนั้นก็จะมีกำหนดการที่จะต้องจัดเวทีนะครับ ในส่วนของจังหวัดพะเยานั้นได้กำหนดจัดในวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับณห้องประชุม เมืองพะเยา มหาลัยพะเยาจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งจะมีการเชิญกลุ่มเป้าหมาย ทั้งสิ้นอยู่สิบห้ากลุ่มด้วยกันนะครับจำนวนสามเขตเลือกตั้งรวมกันทั้งสิ้นหกร้อยคนด้วยกันนะครับก็จะมีกลุ่ม พี่น้องประชาชนที่มีความสนใจในประเด็นปัญหาของบ้านเมืองนะครับ มีภาคเกษตร มีภาคแรงงานมีในส่วนของข้าราชการเจ้าที่ของรัฐ มีในส่วนของภาคอุตสาหกรรมบริการการค้าในส่วนของบุคลากรด้านแพทย์พยาบาล ในส่วนของนักเรียนนักศึกษาในส่วนของผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมือง ในส่วนของนักวิชาการผู้นำทางความคิด กลุ่มผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้แทนของชุมชนต่างๆองค์กรภาคประชาชนหรือ เอ็น จี โอ ภาคการเมืองไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าในระดับชาติก็ดีนะครับ กลุ่มพระภิกษุนักบวชผู้นำศาสนากลุ่มสื่อมวลชนรวมทั้งกลุ่มอื่นที่อาจจะไม่อยู่ในกลุ่มที่กล่าวมาเช่นกลุ่มผู้ที่มีปัญหาทางสังคม ผู้ด้อยโอกาสคนพิการอะไรทั้งหลายนะครับจังหวัดพะเยาจะมีกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้นสิบห้ากลุ่มหลักๆแล้วก็จำนวนทั้งสิ้นหกร้อยคนนะครับ ทางจังหวัดได้มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการแต่ละฝ่ายนะครับเพื่อเตรียมการในการจัด เวที เสวนาหาทางออกประเทศไทยไว้แล้วนะครับซึ่ง เราได้รับ การสนับสนุนร่วมมือจากทางมหาวิทยาลัยพะเยาในการคัดเลือก อาจารย์นะครับที่มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์ จำนวนห้าท่านด้วยกันนะครับที่จะเป็นวิทยากร กระบวนการนะครับซึ่งได้รับการอบรมจาก ส่วนกลางมาแล้วนะครับซึ่งจะทำในนามของคณะทำงานวิทยากรกระบวนการกลุ่มจังหวัดนะครับซึ่งในกลุ่มจังหวัด ของพะเยาเราก็จะมีทั้งจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านอยู่ด้วยนะครับจะรวมทั้งทั้งสี่จังหวัดก็จะมีประมาณยี่สิบท่านนะครับจังหวัดพะเยาก็มีห้าท่านนะครับแต่ละจังหวัดนั้นจะจัดเวทีไม่พร้อมกันนะฮะจะ จะจัดเรียงลำดับกันไปนะครับตามที่ได้กำหนดไว้เพราะฉะนั้น วิทยากรกระบวนการในกลุ่มจังหวัดทั้ง ยี่สิบท่านนะครับซึ่งเป็นอาจารย์จาก สถาบันการศึกษาอุดมศึกษาคือมหาลัยในแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมา ร่วมสนับสนุนนะครับ ในส่วนของ จังหวัดพะเยานั้นได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับเป็นหน่วยงานประสานงาน โดยท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับได้มีทีมงานในส่วนของเจ้าที่พัฒนาชุมชนทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอที่จะได้ช่วยสนับสนุนคณะ อาจารย์ซึ่งเป็นวิทยากรกระบวนการนะครับซึ่งจะได้ช่วยทำหน้าที่ ดูแลห้องเสวนานะครับทั้งที่ประชุมเวทีใหญ่ แล้วก็ในส่วนของห้องประชุมกลุ่มย่อยต่างๆนะครับ ในวันดังกล่าวที่จะมีการประชุมเสวนาหาทางออกประเทศไทยในส่วนของจังหวัดพะเยาซึ่งกำหนดวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมนั้นคาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาในกลุ่มเป้าหมายต่างๆให้ความสนใจมาร่วมประชุมเสวนากันนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดพะเยานั้นก็จะพยายามนะครับที่จะได้เตรียมการที่จะได้อำนวยความสะดวกเพื่อให้การจัดประชุมเสวนาที่จะมีขึ้นนั้นได้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยได้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับตามนโยบายที่ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้ กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชนและจังหวัดต่างๆได้ดำเนินการนะครับเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครับที่ต้องการความร่วมมือ ได้รับการ สนับสนุน จาก ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับที่สำคัญเราต้องการที่จะเห็นการมีส่วนร่วม แล้วก็ได้รับสาระได้รับประโยชน์ จากการที่จะมานำเสนอ ข้อมูลข้อคิดเห็นเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยเพื่อสร้างไปสู่ ความสงบสุขความปรองดองสมานฉันท์เพื่อให้ประเทศไทยของเรานั้นได้มีโอกาสที่จะได้รับการพัฒนาให้เจริญก้าวหน้านะครับ ได้สามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ในการที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยครับ
ครับ สำหรับจังหวัดพะเยานะครับ การจัด เวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลไกหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนในจังหวัดพะเยานะครับได้ มีพื้นที่นะครับได้มีเวทีในการระดมความคิดเห็นมานั่งพูดจากันนะครับ โดย การมีส่วนร่วมนะครับอย่างเต็มภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนที่ เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงหรือนะครับหรือภาคส่วนที่เป็นภาคประชาชนนะครับ ก็จะมีการจัดขึ้นในวันที่หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับซึ่งเวทีนี้เนี่ยนะครับเป็นเวทีที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยได้ ให้ความสำคัญแล้วก็ เป็นความเห็นชอบของ คณะกรรมการติดประสานงานและติดตาม ผลการดำเนินการตามรายงานของ คณะกรรมการอิสระเพื่อการตรวจสอบเพื่อความปรองดองแห่งชาตินะครับที่ที่มีรายงานออกมาแล้วนะครับแล้วก็ อยากจะให้มีการดำเนินการเพื่อให้ไปถึงผลสำเร็จนะครับของการหาทางออกของประเทศร่วมกันนะครับ โครงการนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประชาชนในจังหวัดพะเยานะครับได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นร่วมกัน พูดจากันนะครับเราใช้คำว่าพูดจากันอย่างสันตินะครับหันหน้าคุยกันเราจะไม่มองในลักษณะของปัญหานะครับย้อนหลังแต่เราจะมองอนาคตข้างหน้าร่วมกันนะครับโดยมีทีมวิทยากรกระบวนการนะครับซึ่งได้ผ่านการอบรมมาแล้วนะครับแล้วก็ได้มาช่วยกันในการประคับประคองการพูดจากันให้ได้เกิดทางออกร่วมกันนะครับนอกจากจังหวัดพะเยาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับซึ่งเราก็จะมีการกระจายตัวของวิทยากรแล้วก็มาช่วยกันในในแต่ละกลุ่มจังหวัดด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งมิติหนึ่งกลไกของการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อให้ผู้คนในประเทศนั้น หันหน้าเข้าหากันสร้างความสามัคคีร่วมกันแล้วก็คิดหาทางออกร่วมกัน ยอมรับซึ่งความคิดเห็นของกันและกันครับ
เจ้า ก็ ปิโซเจ้าอยากจะสอบสอบถามตอนนี้ เฮาจังหวัดพะเยาเฮาได้เตรียมการไปถึงไหนแล้วเจ้า
เจ้าสำหรับไอ้โครงการอุพูดจาหาทางออกประเทศไทยเนาะในส่วนของจังหวัดนี่เฮานี่เฮาได้คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายไว้แล้วเนาะเอ่อสำหรับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือมาจากสองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งก็คือมาจากต้องสมัคร
เจ้า เจ้า
ส่วนที่สองก็คือมาจากการคัดเลือกการคัดเลือกเนี่ยเฮาจะมีกลุ่ม เอ่อกลุ่มเป้าหมายก็คือเช่น ถ้าเป็นภาคเกษตรเนี่ยเขาจะให้สำนักงานเกษตรจังหวัด แล้วก็ประมงจังหวัดเป็นผู้คัดเลือกมาให้เฮาว่า อัน
อืม
คนไหนพ่องที่อยู่ภาคเกษตรแต่คนไหนที่ประกอบอาชีพด้านประมงแต่เปิ้นก็จะส่งรายชื่อมาให้เฮาเนาะ ส่วนที่สองก็คือในส่วนของภาคแรงงาน ภาคแรงงานนี่อาจจะเป็นลูกจ้างเอกชนหรืออันรับจ้างทั่วไปหรือจะอยู่เป็นผู้ใช้แรงงานในร้านค้าทั่วไปเนาะอันนี้แรงงานจังหวัดเนี่ยเปิ้นจะเป็นผู้คัดเลือกมาให้เฮาเนาะเจ้าเนาะส่วนที่สามก็คือข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐบ่ว่าจะเป็นทหารตำรวจครูหรืออันทางการศึกษาหรือข้าราชการพลเมืองทั่วไปเนี่ยก็คือจะให้
เจ้า เจ้า
เอ่อที่ทำการปกครองจังหวัดเนี่ยเจ้าเป็นคนคัดเลือกมาให้ ในส่วนที่สี่ก็คือในส่วนของอุตสาหกรรมนะเจ้าผู้ประกอบการก็คือเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยก็จะให้สภาอุตสาหกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยเป็นผู้คัดเลือกมาให้นะเจ้า กลุ่มเป้าหมายต่อไปก็คือมาจากแพทย์และพยาบาล แพทย์พยาบาลนี่ก็คือให้สาธารณสุขเป็นผู้คัดเลือกมือเฮาว่า บุคลากรท่านเนี่ยเหมาะสมก็ที่จะมาเข้าร่วมเวทีตรงนี้เนาะเจ้าเนาะส่วนต่อไปก็คือส่วนของนักเรียนนักศึกษา อันนี้จะให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเป็นผู้คัดเลือกมาให้เฮาเนาะส่วนกลุ่มเป้าหมายต่อไปก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมือง
เจ้า
คือผู้ที่เกิดไปชุมนุมประท้วงและเกิดได้รับความบาดเจ็บหรือได้กระทบกระเทือนทางด้านจิตใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ฝ่ายปกครอง
เจ้า
คัดเลือกมาให้เฮาเพื่อที่จะได้ไปร่วมเวทีเนาะประกอบกับกับเปิ้นบอกว่าต้องมีนักวิชาการตัวผู้นำทางความคิดนะเจ้าอันนี้ก็จะให้ทางเอ่อเขตพื้นที่การศึกษานะเจ้าที่ว่าอันเป็นผู้คัดเลือกมือให้เฮานะเจ้า เอ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือตัวแทนชุมชนเนี่ยเขาจะให้ส่วนปกครองเหมือนกันเจ้าที่คัดเลือกมือให้เฮาเนาะ
เจ้า
เอ็น จี โอ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมมาจากการคัดเลือกนะเจ้าก็คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้คัดเลือกเนาะประกอบกับพวกพวกที่มีตำแหน่งทางการเมืองเช่นสส
เจ้า
อบตหรือว่าเอ่อข้าราชการส่วนท้องถิ่นเอ่อสจสอย่างทั้งหลายสอบตอย่างทั้งหลายเนี่ยก็จะให้เอ่อปกครองเป็นผู้คัดเลือกมาให้เฮานะเจ้าประกอบกับพระภิกษุนักบวชหรือผู้นำทางศาสนาต่างๆเนี่ยก็ให้วัฒนธรรมเป็นผู้คัดเลือกสื่อมวลชนก็เหมือนกันเจ้าท่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับการคัดเลือกไปเข้าร่วมเวทีเวทีหาทางออกประเทศไทยตรงนี้เนาะก็จะให้นะเป็นบทบาทหน้าที่ของประชาสัมพันธ์จังหวัดที่จะคัดเลือกมาให้เฮาเนาะเจ้าเนาะแล้วก็ส่วนอื่นๆที่บอกว่าบัดอยู่ในกลุ่มตรงนี้ปุ๊บอาจจะเป็นผู้พิการผู้ด้อยโอกาสหรือเออชาวเขาที่บอกว่าเป็นเป็นชนชั้นอันดับสองก็จะมีสิทธิ์เข้ามาร่วมนะเจ้าอันนี้ก็คือต้องผ่านการคัดเลือกมาจากหน่วยงานที่เฮาได้แบ่งแบ่งงานกันว่านั่นแล้วเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า อืม
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย ท่านบ่ได้รับการคัดเลือกแต่ท่านท่านต้องสมัครขึ้นมานะเจ้าก็คือหมายความว่าประชาชนทั่วไปที่มีอายุสิบแปดปี ขึ้นไปนะเจ้าอันถึงจะมีสิทธิ์เข้าสมัครนะเจ้าเนาะ
เจ้า
สองต้องอยู่ในเขตพื้นที่การเลือกตั้งเพราะฉะนั้นใครอยู่ในเขตหนึ่งเขตสองเขตสามท่านก็สามารถไปสมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนทุกอำเภอนะเจ้าเพราะฉะนั้นในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะไปสมัครนะเจ้าไปสมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนเพื่อที่เจ้าจะมาหาทางออกด้วยกันนะเจ้า
เจ้า ก็บ่ดีลืมนะเจ้าผู้ที่สนใจนะเจ้าก็สามารถสมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชน อ่าอำเภอทุกอำเภอนะเจ้า อ๋อเวลาเฮาเหลือน้อยแล้วนะเจ้า คงจะต้องจากลาท่าน คงต้องจากลาท่านผู้ฟังไปแล้วเจ้าเพราะว่าเวลาเฮาบ่เหลือแล้วเนาะเจ้า ปะกับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนได้ไหมนะเจ้าในวันเสาร์หน้านะเจ้าแล้วก็คงจะมีเรื่องราวในเรื่องของการพูดจาหาทางออกประเทศไทย อ่ารวมถึงความก้าวหน้าของโครงการนี้นะเจ้ามาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ฟังแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า
เจ้า
เจ้าวันนี้ต้องจากลาท่านไปแต้ๆแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า